สำหรับเดือนพฤษภาคมนะครับจะมีดวงดาวโคจรโยกย้ายราศีอยู่สามดวงนะครับนั่นก็คือดาวอาทิตย์โคจรโยกย้ายนะครับเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่สิบห้าดาวอังคารนะครับเข้าสู่ราศีมีนเป็นจุลจักรในวันที่สิบเจ็ดมีนาและสุดท้ายคือดาวพระศุกร์นะครับจากเดิมที่เคยเป็นอุด นะครับจะลดทอนกำลังตัวเองลงเข้าสู่ราศีเมษมีตำแหน่งเป็นประนะครับในวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมจะส่งผลในภาพกว้างของสิบสองลัคนาราศีดังนี้ครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีเมษของเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับผมถือว่าตัวของคุณเองนั้นเริ่มต้นอาจจะมึนๆงงๆหน่อยเพราะว่าวันที่หนึ่งพฤษภาเนี่ยมันเกิดสุริยุปราคานะครับอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งเอกสงเอกสารกันอยู่บ้าง แต่หลังจากนั้นเนี่ยพอถัดไปแล้วสักพักหนึ่งนะครับให้เวลากับตัวเองหน่อยหลังจากกลางเดือนไปดาวโยกย้ายค่อนข้างจะเยอะ นะครับผมว่าเรื่องของการเงินการทองจะเริ่มเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีขึ้นนะครับถือว่ามีโอกาสทางหน้าที่การงานเงินจะเกิดสภาพคล่องขึ้นแต่ก็ต้องบริหารจัดการให้ดีนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะเกิดการผิดพลาดกันเกิดขึ้นได้เนื่องจากการเกิดสุริยุปราคามันทับราศีของดวงชะตาท่านโดยตรง นะครับอาจจะเกิดเรื่องราวนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าก็สามารถผ่านพ้นไปได้ ตัวของหน้าที่การงานยังคงถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีและมั่นคงอยู่นะครับ ตัวของ ดวงชะตาเกณฑ์การหมายถึงถูกเตะถูกไล่ออกจากงานผมว่าในเดือนนี้น่าจะยังไม่มีไม่ปรากฏในดวงชะตานะครับแต่ตัวของการทำงานที่รู้สึกว่าเคยทำงานได้เต็มกำลังมากขึ้นไอเดือนนี้ผมว่าอาจจะมีการเหี่ยวเฉา เริ่มรู้สึกโอยเบื่อเหนื่อยเริ่มโอยขอพักร่างบ้างอาจจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณนะครับจากเดิมที่เคยรู้สึกสดชื่น ผมว่าอาจจะรู้สึกว่ามันมึนๆงงๆน็อกๆกันไปเกิดขึ้นบ้างนะครับอันนี้อาจจะเป็นจุดเรื่องของลัคนาราศี เมษนะครับในเดือนพฤษภาคมในภาพรวมนี้นะครับผม